ทางนี้เลยนะครับ โอเค นั่งก่อนจ้ะนั่งก่อน
เอ้ย พี่แน่ใจเหรอจ๊ะที่จะ
อ๋อ แน่ใจสิครับ สวยๆอย่างน้องเนี่ยถ้าพี่ไม่รักพี่ก็ไม่ใช่ชายแล้ว มามะ
เอ้ยใจเย็นๆจ้ะ
โอ้ยทำไมขาวอย่างนี้ โอ้ย เฮ้ย ชอบความรุนแรงอย่างนี้ บอกดีๆสิจ๊ะพี่ชอบ
ชอบใช่ไหม เทียนหอม
มาเริ่มจาก ปะทะซะแล้วนะน้องเอ้ย มา
โอ้ยใจเย็นๆสิคะเราค่อยเป็นค่อยไปรุนแรงได้แต่ค่อยเป็นค่อยไป
ไม่ต้องค่อยแล้ว
โอ้เราหังคุณพี่ใจเย็นๆ
ไปไหน ไปก่อนเลยนะ เร็ว
โอ้ย โอ้ย โอ้ยงามแท้ มาจากไหนเจ้าคนสวย
คือพอดีว่า พี่เสือผ่านนะคะเห็นว่าพวกพี่เฝ้าไอ้หมอนั่นเหนื่อยแล้วก็เหงามากก็เลยส่งน้องเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยมาช่วยเฝ้าแล้วก็ คลายเหงา
โอ้ย แหมจริงเลยจ๊ะแหม
ผ่านนี่ใจดีจังเลยนะพี่นะ
สุดยอดเลยใจดีจริงๆเลยผ่านเราเนี่ยโอ้ย โอ้ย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 เป็นไรจ๊ะ
อย่าเพิ่งจับได้ไหมครับเพราะว่ารู้สึกว่า ที่ของพี่เนี่ยมันแบบว่ามันร้อนมากเลย
มันร้อนมากเลยจ๊ะ
แต่พอดีมันหนักอะไรด้วย อึดอัดไปหมดเลยค่ะ
ถอด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแย่งอย่าเพิ่งแย่งอย่าเพิ่งแย่งอ่ะสองคนได้เลยค่ะ
โอ้ย ขอจับหน่อยนะจ๊ะ
ได้ค่ะ แต่ดึง
ขอฉันก่อนอะไรลูก
ไม่เป็นไรหรอกพี่
มานี่
คือแบบ
โอ้ยของข้า
โอ้ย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  โอ้ย ลงไปไหนวะค่อยๆดูวะ เดี๋ยวเร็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 วเฮ้ย ไปเร็วเฮ้ย เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยไปแล้วเรียกน้องมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โทษนะคะ ไปเร็วดิจะอ้วกว่ะไอ้เฉา